สิ่งที่ได้ไปแบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะ เรื่องคอนเทนต์เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคือไม่เข้าใจคำว่าคอนเทนต์จริงๆอ่ะพอได้เรียนกับโค้ชแล้วก็คือเราสามารถเอาไปใช้แล้วก็มันเกิดผลได้จริงๆมันคือเห็นผลลัพธ์หลังจากที่เราได้ทำตามที่โค้ชแนะนำโค้ชจับมือสอนแบบว่า train กันแบบว่าตัวต่อตัวเลยนะ
โค้ชจะสอนในเรื่องการจับมือทำในเรื่องการขายออนไลน์ทำให้คนที่ไม่เก่งในเรื่องออนไลน์นะคะ เข้าใจง่ายนะคะ
ทำให้เราเข้าใจในการขายเพิ่มขึ้นทำคอนเทนต์ได้ดีขึ้นแล้วตึกคือว่ามีลูกค้าเพิ่มขึ้น
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ค่ะ การยิง ad ค่ะ
ได้มุมปิดการขาย อันนี้คือแบบ ชอบมากๆเลยค่ะ ปกติก็เป็นคนชอบขายอยู่แล้ว แต่ว่าปิดการขายไม่ค่อยได้ วันนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ค่ะได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง อย่างที่แบบ ไม่เคยขายมาแบรนด์นี้แบรนด์แรกก็ดีประทับใจมากค่ะ
ก็เรียนวันนี้นะคะก็คือว่าได้วิธีการคิดคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็ได้กระบวนการ mindset ใหม่ๆ เกี่ยวกับการทำแบรนด์ที่เป็นตัวแทน
วันนี้นะคะสนุกมากๆเลยนะคะ เรียนกับโค้ชเป็นเอกนะคะแล้วโค้ชหญิงนะคะ แล้วก็ได้เจอพี่ตู่ด้วยนะคะ วันนี้สนุกมากๆ มันมีอะไรมากกว่าความรู้มากๆเลย ก็คือความสนุกและการเป็นกันเองนะคะ กับเจ้าของแบรนด์นะคะ แล้วก็โค้ชนะคะ ทั้งสองท่านเลยนะคะ ขอบคุณเนสท์มีมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสนี้นะคะกับตัวแทนนะคะ ใครที่มองหานะคะที่อยากจะมีแบรนด์ดีๆอยู่นะคะ สร้างรายได้กับตัวเองนะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะ